สวัสดีครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ทำการจ่ายเงินม40 ผ่าน ช็อปจีนิค ครับ เราเข้ามาที่แอปนะครับ Shop Genix นะครับในโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ร้านค้านะครับ กดเข้าไปในร้านค้านะครับ ด้านล่างของเรา แล้วก็เลือกที่ Shopee นะครับ ก็อ่านรายละเอียดเปอร์เซ็นต์การส่วนแบ่งนะครับ ที่เราจะได้คืนนะครับ แล้วเราก็ทำการกด to be continue นะครับก็มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าของ Shopee นะครับ คราวนี้เราก็จะไปตรงที่นะครับจ่ายบิลนะครับ จ่ายบิลต่างๆนะครับ กดเข้าไปแล้วเราก็เลื่อนไปที่บิลประกันนะครับ บิลประกันนะครับ ก็เราก็จะมาเจอนะครับ ประกันสังคมมาตรา 40 เราก็กดเข้าไปตรงนั้น เราก็ทำการกรอกนะครับ บัตรประชาชน กรอกเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบบิลนะครับ แล้วก็เรามาทำการตรวจสอบบิล แล้วก็กดดำเนินการต่อครับจากนั้นเราก็มาทำการเลือกนะครับ ว่าเราจะจ่ายชำระเงินผ่านอะไรนะครับ ส่วนผมก็จะเลือกผ่านแบงก์กรุงไทยนะครับ ก็เข้าไปที่เน็ตแบงก์นะครับ แล้วก็กรอกรหัส password นะครับ แล้วก็กดตรงบอทด้วยนะครับ กรอกให้ครบ 3 ช่องนะครับ เมื่อพิมพ์กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยครับคราวนี้เราก็มาเลือกบัญชีที่เราจะจ่ายผ่านนะครับ ตอนนี้ก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพื่อให้ส่ง OTP มาทางโทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็เราก็กดยืนยันนะครับ OTP ก็จะส่งมาที่โทรศัพท์ของเรา แล้วก็ทำการกรอกลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันเมื่อตรวจสอบเรียบร้อยก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทำการจ่ายบิลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี message เข้าที่โทรศัพท์เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ เราก็รอเงินคืน cashback ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ